สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชม รถเกี่ยวร้าน PB Tractor นะครับ DC 70G นะครับของร้าน PB Tractor วันนี้เป็นวันที่ 28 กุมภานะครับพ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้มาเกี่ยวเขา ขอเขา49ว่าซั่น ประมาณ5ไร่นะครับ มาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งครับ รถเกี่ยวร้าน PB Tractor ครับคันนี้ขยายปากเรียบร้อยนะครับ อันนี้ปากแข้งนะครับ คันนี้ขายนะครับ มาทดสอบมาพี่น้องในเมืองครับ รถเกี่ยวร้าน PB Tractor นะครับ นี่ ทางนัดสายดันนะครับยัดให้ ผ่านมากับช่างใหม่ครับ คันนี้ขายนะครับสนใจก็ โทรมา สอบถามเลยครับ 085-196-6344 นะครับ เสี่ยชัยรับสายนะครับ นะครับ DC 70G นะครับของร้าน BP Tractor นะครับ รถคันนี้ขายนะครับ ในราคา 690,000 นะครับปี 62 นะครับ ต่อรองได้นะครับรถคันนี้ มาชมรถได้ที่ร้าน BP Tractor อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาเกี่ยวเข่า C เก่านะครับ รถคันนี้ขยายปากเรียบร้อยนะครับ รถปี61นะครับ สนจิตสนใจกับ มาดูรถได้ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนาประมาณ5ไร่นะครับ ข้าว49นะครับ นี่ครับที่ไร่นกครับ ปลาขอดครับปลาขอด พี่แมวมาอยู่ที่บ้าน โคกตงนะครับ อำเภอชุมบุรีจังหวัดสุรินทร์ของเฮานี่แหละครับ ขยายปากเรียบร้อย วันนี้วันที่ 28 กุมภานะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ เราก็ได้มาทดลองเกี่ยวกับพี่น้องเมืองครับ DC 70G นะครับ มาทดลองเมืองว่า มันดีบ่ดี จะได้แก้ไข รถคันนี้ขายอยู่ที่ 690,000 นะครับต่อรองได้ โดยขยายปากเรียบร้อยนะครับ บักงิ้วครับ นี่ครับ ถ้าบักงิ้วอ่อน ฝานฝานฝาน เอาเจียพริกใส่ก็แซ่บได้ครับ สมัยเด็กน้อยเคยกินครับ นี่ครับ พามาชมรถเกี่ยวนะครับ ของร้าน PB Tractor นะครับ มาทดลองทดสอบให้พี่น้องมึง เนี่ยขยายปากเรียบร้อย คนละครับกับช่างใหม่นะครับ ช่างใหม่โคกสูงนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามา2คันนะครับ 70G ทั้งสองนะครับ ของร้าน PB Tractor นะครับ คันหนึ่งขยายปาก คันหนึ่งไม่ได้ขยายปากครับ เดิมๆนะครับ สนจิตสนใจนะครับ มาชมรถได้นะครับ ร้าน BP Tractor นะครับ อำเภอชุมพลบุรีนะครับ หรือสิโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ 085-196-6344 นะครับ เสี่ยชัยรับสายคือเก่านะครับ ครับวันนี้มาสองคันนะครับลุ่มเลยครับ หน้าหาลัยนะครับ รถร้าน PB Tractor นะครับ รถร้าน BP Tractor นะครับ ครับเกี่ยวแข่งกันครับ สองคันนะครับ นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านโคกโต้งนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาชมรถเกี่ยว ของร้าน PB Tractor นะครับ BP Tractor อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มากันสองคันนะครับ เอามาทดสอบให้พี่ให้น้องได้ชม ก่อนสิเลือกตัดสินใจได้นะครับ DC 70ทั้งสองคันแล้วนะครับ นี่ช่างใหม่นะครับครับ วันนี้มากันสองคันนะครับ ลุมเลยครับวันนี้ลุมเลย ครับเกี่ยวตั้มนะครับมื่อนี้ครับเพราะว่าเจ้าของนาอยากได้ข้าวอยากได้ฟางครับ นี่ครับ รถร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ เกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ มื้อนี้อาจสิบ่ถ่าย อาจสิบ่จบนะครับ ว่ามีภารกิจไปทางหน้าอีกนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแชร์ กดไลค์ ให้ช่องน้อยๆ ช่องบ่าวเล็กแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ